มาให้มันเล่น
ไม่แข็งอันนี้นิ่ม มันเป็นแบบนิ่มเนี่ยอย่างเงี้ยกดดู มันเป็นยาง
นี่มันรู้จักจับแล้ว
นี่ จับได้แล้ว
จะถ่ายไปให้แม่มันดู
วัยนี้นะครับ3 เดือนถึง4 เดือนนะเริ่มเล่นของเล่นได้แล้ว ให้จับซื้ออะไรพวกนี้ให้เขาจับ ที่มีเสียง นุ่งนิ่งๆเป็นยางนิ่มๆนะครับ ก็ได้พัฒนากล้ามเนื้อมือ กล้ามเนื้อมัดเล็ก แล้วก็มันก็จะกัดได้แล้วก็แต่ว่าต้องทำความสะอาดนะครับใช้ เวลาล้างก็ล้างทำความสะอาดให้เขาด้วย เนอะกอดเลยอันเบิ่มเลยนะครับ ว่าไง เพิ่งตื่นนอนนะอารมณ์ดีนะ เมื่อวานเพิ่งตัดผมไป นะครับ เขย่าหน่อยเขย่าหน่อย เขย่าโชว์หน่อยครับ อันเบิ่มเลย นะ ชอบไหมครับชอบไหม ชอบไหมครับ ชอบไหมของเล่นเขย่ามือนะเล่นไปกัดได้ แต่ว่าเล่นเสร็จก็ต้องทำความสะอาดนะครับ ของเล่นเขย่ามือเด็กน้อย3 เดือนครึ่งเป็นต้นไปก็เริ่มจับอะไรพวกนี้ได้แล้วครับที่มีสีสันสวยงามนะ มีเสียงเขย่าไว้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะ เล่นนอนเล่นไปก่อนนะครับ ว่าไงครับสนุกไหม ค่อยๆพัฒนา การของเด็กน้อย นะครับมังกรครับ มังกรฟ้าแวบๆโอเคไหมชื่อนี้ดีไหมดีโอ้ยักหน้าด้วย ชื่อมังกรฟ้าแวบๆนะ โอเคไหมโอเค <laughs> อารมณ์ดีไหมครับ อารมณ์ดีไหมครับ อารมณ์ดี โอเค <laughs> โอเคไหม โอเคไหม เขย่าไปครับเขย่าไป เขย่ามันจะมีเสียงนะ โอ้ ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว อ้า เป็นไง <laughs> เออ ชอบไหมชอบไหม ชอบ ไอเดี๋ยวหล่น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  เออ หล่นไปแล้วหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา อยู่ตรงขาหยิบขึ้นมา